สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวง การงาน การเงิน ความรัก เป็นของชาวลัคนาราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ในคลิปนี้เป็นการทำนายช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ ในช่วงนี้นะคะ การงาน การเงิน ความรักของคุณ จะไปในทิศทางไหนบ้างนะคะ การเงินจะคล่องตัวขึ้นไหม นะคะ การงานของคุณ มีการลงทุนเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ และในเรื่องของความรัก คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักไหม ความรักครั้งนี้ จะไปต่อ จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ตัวตนของคุณช่วงนี้นะคะ ถ้ามองถึงในเรื่องของการงานนะ เหมือนคุณมีการเจรจาตกลงพูดคุยนะคะ ในเรื่องของการงาน เป็นการ น่าจะขยายมากกว่านะคะ จากงานที่มีอยู่ จากงานที่ที่คุณทำประจำนะคะ คุณเริ่มมีการขยับขยายในเรื่องของการงานเพิ่มมากขึ้น อาจจะขยายสาขานะคะ บางคนอาจจะมีงานที่สองเกิดขึ้น เกิดจากการที่ ที่คุยได้ ไปออกงาน ไปออกงานสังคม ได้พบคุย ได้พบปะเพื่อนนะคะ แล้วเขาก็มีการแนะนำ แนะแนวทาง ชี้แนะในเรื่องของการงาน ให้ ให้ความรู้ ให้ความเข้าใจคุณมากขึ้นก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณกำลังเลือก กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะเริ่มขยับขยาย ดีไหมเนาะ ประมาณนี้นะคะ ยังมองถึงว่าตอนนี้คุณกำลังเลือกอยู่นะคะ มีสองทาง มีสองอย่างที่ให้คุณต้องเลือก ต้องตัดสินใจนะคะ ซึ่งอดีตที่ผ่านมาตัวคุณนะ ก็เป็นคนที่ มั่นคงในเรื่องของการงานระดับหนึ่งแล้วแหละนะคะ อืม เป็นคนที่ ชัดเจนในเรื่องของการงานนะคะ เพราะคุณมีงานประจำงานหลัก หรือถ้าคนที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจก็ ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะคะ The Empress นะคะ เป็นไพ่ใบใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ อืม ดีนะนะคะ มั่นคง ซึ่งคุณเป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่ส่วนมากแล้วคุณ คุณจะใช้ความรู้สึกความชัดเจนความยุติธรรมนะคะในเรื่องของการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือว่าความรักนะคะ คุณจะชัดเจนอยู่แล้วนะคะคุณจะอยู่บนพื้นฐานความยุติธรรมหรือไม่คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ ผู้พิพากษาหรืองานอะไรที่มันต้องใช้ในเรื่องของความสามารถในการตัดสินใจที่แบบชัดเจนเที่ยงตรงเที่ยงธรรมนะคะเป็นงานที่ เป็นงานที่ตรงไปตรงมาอืมเป็นงานที่ตรงไปตรงมานะคะเป็นงานที่ใช้ความยุติธรรมในการตัดสินใจก็ได้นะคะงานที่คุณทำอยู่ตัวตนที่คุณ ที่คุณพบเจออยู่นะคะ ตอนนี้คุณกำลังเลือกนะคะเลือกที่จะ อยาก ขยับขยายเพิ่มไหมอยากมีงานที่สองเพิ่มไหมนะคะ คุณคิดอยู่นะคะแต่คุณก็ ยังตัดสินใจไม่ได้เหมือนกับอยู่ในช่วงที่ ที่ยังไม่กล้า อืมที่ยังไม่กล้าเดี๋ยวต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ หาที่ปรึกษาที่ดีนะคะหาเพื่อนคอยให้ให้คำแนะนำนะคะแล้วคุณจะได้ในเรื่องของโอกาสเข้ามานะคะ Eight of Cups เป็นโอกาสที่ดีเหมือนมี เหมือนมีผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้นะคะเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่คุณจะได้รับนะคะหรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวในเรื่องของการที่คุณตัดสินใจนะคะด้วยความชัดเจนด้วยความแม่นยำนะคะคุณก็จะได้ได้รับข่าวดีได้โอกาสเพราะคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะแล้วก็ ชัดเจนในเรื่องของการตัดสินใจเพราะฉะนั้นงานที่ทำที่คุณทำมันเป็นงานที่โปร่งใสเป็นงานที่สะอาดนะคะ เป็นงานที่บางทีเป็นงานที่ต้องช่วยเหลือผู้คนก็ได้เหมือนกันนะคะคนที่คนที่มีปัญหาคนที่มีปัญหานะคะปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวปัญหาการงานปัญหาที่มันไม่ลงรอยคุณนั่นแหละจะเป็นคนที่คอยไปไปช่วยเหลือไปคอยแก้ปัญหานะคะอืมไปคอยแก้ปัญหาให้กับคนเหล่านั้นซึ่งตัวคุณทำได้ทำได้เพราะเป็นสิ่งที่ที่คุณถนัดแล้วก็เป็นงานเฉพาะทางเป็นงานที่ ที่คุณใช้ใช้ความสามารถของคุณเองนะคะ คุณเริ่ม คุณเริ่มที่จะเห็นโอกาสคุณเริ่มที่จะมองออก แล้วนะคะว่าคุณจะต้องเดินทางไปอย่างไรนะ คุณชอบในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการอิสระ บางทีในช่วงเร็วๆเนี้ยคุณอาจจะได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปในสถานที่ที่มันรู้สึกว่า คุณคุณอยู่แล้วคุณคุณอยู่ณตรงนั้นแล้วคุณรู้สึกอิสระรู้สึกปลดปล่อยรู้สึกผ่อนคลายจากการที่คุณได้เคยทำงานที่มันเครียดเป็นงานที่ต้องที่ต้องแบกรับคล้ายๆกับภาระอืม แล้วคุณรู้สึกว่าคุณคุณสบายใจณจุดนั้นถ้าคุณได้ไปนะคะ เหนื่อยไหม ลำบากไหม เหนื่อยนะ มันเป็นงานที่ ที่มันเป็นการตัดสินใจที่มันเป็นงานช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้คนก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็เลยมันเป็นความกดดันเกิดขึ้นในตัวคุณนะคะ อืม กดดันเกิดขึ้น ขอไพ่เพิ่มเติมให้นะ สำหรับ การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ทำไมคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณ คุณท้อเหลือเกิน แต่คุณก็ผ่านได้นะ นะคะ คุณยังมีความ คุณยังมีความชัดเจนแล้วคุณก็ คุณเชื่อในสิ่งที่คุณทำว่าคุณมาถูกทางแล้วคุณก็ยึดในความเที่ยงตรง ยึดในความดีที่คุณทำนะคะ ยึดในความยุติธรรมที่คุณมี อืม การงานแนะนำเพิ่มเติมด้วยจ้า Eight of Swords เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็ เจ็ดดาบ คุณจะได้รับชัยชนะ เป็นความภาคภูมิใจ เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่คุณทำ แล้วก็คุณทำด้วยใจคุณอะ แล้วคุณชนะออกมาได้ มันเป็นความรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ แม้บางครั้งอาจจะเจอกับคนที่ ที่ไม่ค่อยชัดเจน อาจเจอคนที่เหมือนกับก๊อปปี้งานของคุณ เหมือนคนที่คล้ายๆ เป็นคนที่ไม่ชัดเจนในความรู้สึก อืม เป็นคนลับๆล่อๆ เป็นคนมีลับลมคมใน แต่คุณก็ผ่านมาได้ ผ่านมาได้ ด้วยตัวของคุณเอง คุณใช้ความรู้ความสามารถนะคะ ในการตัดสินใจคน แล้วก็งาน ทำให้คุณมีความชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานที่อยู่ เขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความชัดเจนในเรื่องของการงาน แล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้ ได้เด็ดขาดด้วยความยุติธรรม เป็นคนที่ตรงไปตรงมาประมาณนี้นะคะ สำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณก็ถือว่ายังไปได้ไหม ก็ยังไปได้ งานที่เริ่มคล่องตัวแล้วมีโอกาสแล้ว เงินก็จะเริ่มตามมานะคะ ตามมาในที่นี้นะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้ในเรื่องของการ การเงินนะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าหน้าไพ่มันขึ้นออกมาซะส่วนใหญ่ว่าคุณก็ยังเครียด คุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ อืม ยังรู้สึกท้อ รู้สึกลังเลนะคะ ให้ความมั่นใจกับตัวเองมากๆ โอกาสมาไหม มานะคะ อืม จะมีคนช่วยเหลือคุณอยู่ เป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาจะนำข่าวดี เขาจะนำสิ่งดีๆ หรือไม่ก็เกี่ยวกับการเริ่มต้นก็ได้ ทั้งในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เป็นสิ่งที่ สิ่งที่ดี เขาอาจจะเป็นเจ้านาย เป็นหัวหน้างานคุณก็ได้นะคะ เขาดูคุณอยู่ อืม เขาเป็นผู้หญิงที่ฉลาด เขาดูคุณอยู่นะคะ เป็นคนที่ คนเนี้ยเขาจะมีความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินของคุณมากเลย เก้าไม้เท้า อู้ สิบเหรียญ The Devil เนี่ย มาแล้วการเงินของคุณ สิบเหรียญเลยนะคะ มาเต็มค่ะการเงินของคุณ คุณอาจจะได้จากผู้หญิงคนเนี้ยที่พูดไปนะคะ คนที่มีอายุมากกว่าคุณ เขาอาจอยู่ใกล้ๆคุณนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน พี่ในที่ทำงานเจ้านายนะคะ คนเนี้ยเขาจะมาคอย support คุณ สิบเหรียญคุณก็มานะคะ แล้วจะได้ในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นลงทุนนะคะ การเงิน การเงินจะเริ่มคล่องตัวขึ้น จะเริ่มอัน จะเริ่มคล่องตัวขึ้นนะคะ แต่อย่า อย่าหลง เหมือนกับว่าเตือนว่าคุณอย่าหลง อืม อย่าหลงในที่นี้เหมือนกับว่า อย่าหลง อย่าหลงทำงานหนักมากเกินไปหรือเปล่านะคะ อย่าหมกมุ่นมากเกินไปในเรื่องของการงานการเงินนะคะ หรือไม่ก็ลดความใจร้อนลงบ้างนะคะ เออ อย่าแบบใช้เงินฟุ่มเฟือยก็ได้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไปในทางที่ผิดเนาะ ได้ง่ายนะคะ เหมือนเป็นการลุ่มหลงนะคะ อืม สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ต่อไปถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคุณเจอรักสามเศร้าหรือเปล่านะคะ เสียใจนะคะ เป็นรักสามเศร้า เป็นรักซ้อนได้เลยนะ โอกาสเข้ามาไหม มีนะ แต่เหมือนกับว่าคุณก็ยังผิดหวังยังเสียใจนะคะ เป็นความรักสามเศร้า ความรักซ้อน เป็นความรู้สึกที่ ที่ยังเศร้าอ่ะ อืม ที่ยังเศร้ายังเสียใจอยู่นะคะ คุณอาจจะผิดหวัง อาจจะเจอคนที่ ที่เขาดูดีมากกว่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็คุณอาจจะไปแอบชอบ แอบเจอผู้หญิงคนที่ ที่เขาดูดี ที่เขาดูเพอร์เฟกต์ แล้ว แล้วคุณเอื้อมไม่ถึงเขาก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณไปเจอผู้ชายก็ผู้ชายคงแบบดูดีมาก ดู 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 ดูเท่ดู smart แล้วคุณแค่ได้แค่แอบมองนะคะ เหมือนเปรียบเทียบก็เหมือนคล้ายๆว่า กระต่ายไม้จันทร์ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มเติมให้นะคะสำหรับความรักนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ความรักของคุณ ทำไมมันเป็นรักสามเศร้า นี่จะมีความรักเข้ามาเร็วๆนี้ค่ะ เข้ามาแบบคุณไม่ได้ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะ เขาอาจจะมาขอเริ่มต้นความสัมพันธ์ความรักกับคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ เข้ามาพร้อมความมั่นคงนะ มาพร้อมความมั่นคงนะคะ พร้อมหลักทรัพย์รถบ้านที่ดินก็ได้นะคะ เข้ามาเร็วนะ รอในเรื่องของการตัดสินใจของคุณนะคะ ต้องพูดคุยกันนะคะ อืม หรือไม่คุณก็อาจจะ ยังเหนื่อยยังท้ออยู่ บางคนเจอผิดหวังในเรื่องของรักสามเศร้ามาก็ยังรออยู่ยังไม่ตัดสินใจก็ได้นะคะ บางคนนะ ถ้ายังแบบไม่ลืมรักครั้งเก่าก็ไม่ move on ก็ยังไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ แต่ถ้าบางคนความรักเข้ามาแบบรวดเร็วทันใจนะคะ ถ้าเจอคนที่ที่ใช่ที่จริงจังนะคะ เขาเขาพร้อมที่จะเปย์เป็นสายเปย์เลยล่ะนะคะ มาหาคุณคนเนี้ย อืมนะคะ คุณก็ ลองพิจารณาดูก็ได้เหมือนกันนะ อาจจะเกี่ยวกับชาวธาตุธาตุไฟนะ มีราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ แล้วก็มีราศี พฤษภกันมังกรนะคะ คนนี้มาพร้อมความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินหลักทรัพย์ต่างๆ รถบ้านที่ดินนะคะ แล้วก็มีราศี เมถุนตุลกุม คนนี้ดู ไม่ค่อยที่จะชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เขาไม่ค่อยโรแมนติก อืม เป็นคนที่ที่ตรงไปตรงมานะคะ รักก็รัก ไม่รักก็ก็ไม่เป็นไร อืม เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ในเรื่องของการงาน การเงินความรักนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ